สวัสดีครับเย็นวันที่สิบหกนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับ ย่านพระรามเก้านะครับหลังเซ็นทรัลนะครับตอนนี้ คนเยอะนะครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับตลาดจ๊อดแฟร์นะครับ ตลาดของกินอีกที่หนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับ
สีมันแบบนี้เนื้อขวด
นักท่องเที่ยวเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็ ทยอยเข้ามานะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับตอนนี้ โอ้อย่างเยอะครับตอนนี้ เย็นวันที่สิบหกเมษายนนะครับ โอ้ คน แน่นมากครับตอนนี้ วันหยุดช่วง สุดท้ายนะครับของเทศกาล สงกรานต์นะครับ เดี๋ยวเราเดิน เข้าซอย ในคนในในที่ไม่เยอะนะ ร้านไหนก็คนแน่นนะครับ ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับตลาดช้อปปิ้งนะครับตลาดของกินนะครับ ตลาดของกินสตรีทฟู้ดนะครับผม น่ากินทุกร้านเลยนะครับ นี้ช่วงเทศกาลคนเยอะจริงๆครับผมนักท่องเที่ยว ต่างชาติเยอะครับวันนี้ ไม่มีที่นั่งเลยนะครับตอนนี้ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนร้านค้า นะครับเสื้อผ้านะครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็ นี่ครับของกิน คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมวันนี้เรา มาที่จ๊อดแฟร์นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะกลับแล้วนะครับคนเยอะนะครับ ไม่มีที่นั่งนะครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับผม